โรงเรียนกันเกาพิทยาคม ตั้งอยู่ที่บ้านเกลา ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน คือบ้านเกาหมู่ 11 และบ้านเกาพัฒนาหมู่ 16 ปัจจุบันมีห้องเรียน 11 ห้องเรียน นักเรียน 190 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 คน บริหารสถานศึกษาโดย นางอรทัยแก้วอาจ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การดำเนินกิจกรรม 30 วันสู่ความสำเร็จ O-NET เป็นเลิศ เพื่อการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2567 มีการทำ PLC ของคณะครู แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อนำผลจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาใช้ในการปรับปรุงกิจกรรมการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์ข้อมูล หาปัญหา สาเหตุ และวิธีการพัฒนาผลการสอบ O-NET NT แล้วนำมากำหนดแนวทางพัฒนาการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล และคัดกรองนักเรียน มีรายงานผลความก้าวหน้าในการพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล กลุ่ม และห้องเรียน มีการวางแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ และมีโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET NT มีการใช้สื่อ นวัตกรรม วิธีสอน เพื่อซ่อมจุดอ่อนและเสริมจุดเด่น มีงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการวัดประเมินผลตามมาตรฐาน การเรียนรู้ ตัวชี้วัดตามแนวข้อสอบของสทศ เครื่องมือวัดและประเมินผลระหว่างเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียน มีการสอนซ่อมเสริมติวเตอร์ ให้แก่นักเรียนอย่างทั่วถึง และเต็มตามศักยภาพนอกเหนือจากเวลาเรียนตามปกติ สถานศึกษามีคลังข้อสอบมาตรฐาน O-NET ให้นักเรียนได้ฝึกทำข้อสอบอย่างเพียงพอ และหลากหลาย มีการจัดค่ายวิชาการเกี่ยวกับการยกระดับผลสัมฤทธิ์ โรงเรียนมีแนวทางให้นักเรียนตระหนักและเห็นความสำคัญของการสอบ O-NET มีการสร้างเครือข่ายประสานความร่วมมือ เช่น ครูผู้สอนสาระอื่น ๆ ผู้ปกครอง หรือชุมชน ในการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ มีการจัดเครือข่ายวิชาการกับโรงเรียนในศูนย์เครือข่าย หรือภายนอกเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีแผนการนิเทศ กำกับ ติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ O-NET มีการประกาศยกย่อง ชื่นชมให้กำลังใจนักเรียน ที่มีพัฒนาการผลสัมฤทธิ์ O-NET มีการกำกับติดตาม หรือกระบวนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย โดยผู้บริหาร ผู้ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน